สำบายดีพี่น้อง เอาไปว่างไว้หันรถนี่ วันนี้พ่อยุทธได้อะไรกิน
ของกินกับของเก่าล่ะพี่น้อง
เอา
ของกินกับที่เก่าเนี่ย
พี่จาม กินกันเก่าเนี่ย
โอ้โห หกเงี้ยเลย คราวนี้ผู้ใดหลงกันมาเห็นเนี่ยเว้ย
บ่มีหยังไดมันขึ้นอาจารย์ทินมาอยู่ <laughs> มันก็หกเนาะพี่น้องทั้งหมองกินทั้งหมองนอน
งั้นหก
เอาว่ากันไป
มันก็หักหกโพด
ภาษาอยู่ซ้ำ ภาษาก็แคบๆซ้ำนี่เนาะ
อยู่สองคน
โอ้ยมอง ไปเนาะ พี่น้อง
ดีมันมีตู้เย็นมันมีทีวีอีกว่าเดียว
เพิ่นว่าว่าหรอก
วันนี้ได้ข้าวปุ้น
ขอบคุณขอบคุณน้องหยัง ลูกบ่แม่นน้องลูก
สาวแดนเซอร์
ลูกสาวแดนเซอร์เพิ่น
เดี๋ยวไม่
มาฝากประยุทธ์ ฮอดบ่รู้จักฮอดชื่อ เขามาฝากว่าเอามาแต่บ้านว่าซั่น
เรื่องกันมาหลายปีเด้บอนวัน ว่าเขาก็มาเด้ มันก็ถามซื้อเขาเถอะ เขาจะได้ก็ขอบคุณนั่นแหละเด้อ
แต่นั่งนิสัยดีเด้
แม่น ไม่ค่อยได้พูดกัน
นั่งก็บ่ค่อยปาก
ไม่ค่อยได้คุยกัน แม่น มีแต่เห็นแต่งาน ก็คือว่ามันสิแซ่บปานนี้ ผู้ใดเฮ็ดซะดิเนี่ย
บุ้ยก้อยหอยน่ะ กินบ่นี่ผักเกษตรมันสิเหม็นปาก
บักพริก เรากินก็ แต่เมื่อวานนี่ก็มี
บูดดอกอากาศเย็นเนาะพี่น้อง กินลูกโดดแล้วมันเผ็ดมัน
มันแซ่บเด้
แสบอยู่เจ้าแสบท้อง
ก้อยหอย
หืม
ก้อยหอย
มันบ่หยาบเนาะ มันพลอย เข้ากันเนาะ
เอามือครับ ข้าวสวย ข้าวสวยเลี้ยง
เหี้ยสัตว์ละบัดนี้
อืม
ลูกสาวก็มาแล้วพี่น้องลูกสาวก็มาแต่โดนแล้ว
เอาแบบงามเด่นทั้งหนา
นั่งเหมือนย่างเด่นทางหน้าถ้าไปขายบัตร ช่วยผู้จัด รู้จักความอยู่พี่น้อง อุ๋งอิ๋ง
ไปเรียกแขก
ไป
ช่วยเจ้าภาพช่วยผู้จัด
แม่น บ่หาแต่บอกเด้
ไปเอง
นั่งก็ไปเอง
หมายถึงว่าไม่เหมือนใครเนี่ย
ยัง ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ฉายาพ่อยุทธตั้งให้ คนเฮาบอกกันบ่ได้เด้แนวหมู่นี้
อืม
อยู่กับ ความตั้งใจอยากไป เอง
ชวนไปบ่ไปไปไปว่าเด้อ
น้องที่มันขยันเฮ็ดงานเนาะ คนเฮามันบ่คือกัน
เผ็ด อยากกินข้าวมื้อละ
สองค่ะ
คาบสองคาบ มื้อแลงอย่าเฝ้าอย่าลืมมันอย่าเฝ้าอย่าลืมมาให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อ
อยู่ที่
กิ่งแก้ว หลังปั๊มปตทเหมือนเดิมครับ
ซอย13
ซอย13แล่นกันมาจะสินมาหน้าตากับปั๊มปตทปั๊มเดียวล่ะปั๊มแรกล่ะ
ขอกระดาษได้ปะ
เขามาบ่หลายโลเด้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ลูกหกหล่อเด้ออยากจะขั้นติดเอา
ฮะ
เอามาจะขั้นแล้ว
จัก
ว่ากับปุ่นไม่ได้หลายจ้ะ น้ำยาอะไรน้ำยากะทิเหรอ
อยากให้สิ
น้ำยากะทิก็เป็นกินน้ำปลาร้า
เพิ่นก็สิใส่น้ำติ
กะทิปลาร้ากะทิ
บางคนเพิ่นก็ใส่ปลาแดกนำ
อืม
แล้วแต่ผู้มัก
มันก็แต่งตัวเตรียมตัวขึ้นนี่ก็ได้ ขึ้นห้านเช็คซาวด์
เรียกแขก
ทีมงานก็แต่งตัวแล้วเด้จังหน่อย
มาพี่น้อง
เราก็บ่ได้ถ่ายได้หรอ
จั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจ ทีมงานเฮามื้อนี้
กิ่งแก้ว เพิ่งมื้อนี้แล้วมื้ออื่นต่อไปอีก
มื้ออื่นเฮาไปไส
ปั๊มปตท.ซอยบุษยมาศ สำโรงใต้ หม่องเก่า หม่องอิงขึ้นห้านมื้อแรก
พี่น้องจั่งใดก็มาให้กำลังแรงใจ ลูกสาว
ตอนที่ยิงมา
มื้อแรก ย่างมาขึ้นเวทีสาวน้อย
ขึ้นเวทีวันแรก
วันแรก
มื้อที่สองแล้วที่เว้าอยู่มื้อเช้านี่ว่า อาบน้ำลงแม่ง อยู่บางปะกง
มันจางเนาะลองเอาน้ำปลาใส่
ตอนนั้นยังตำบักหุ่งเสียบบักหกเลย <laughs> บรรยากาศ
มันจะกัดเงินกับบ่มี
มันก็บ่มี
กินได้แต่บักหุ่งกับบ้องปลาแดกกินแซ่บบักหุ่ง
แต่ว่าก็จากมื้อนั้นมา
น้อง FC
พี่น้องมากับ
ซ้ำฝัน
สำฝัน
แต่พัด
เปลี่ยนมาเลยเนาะ
แต่พัดอุ๋งอิ๋งเอามา
แล้วก็มื้อนั้นเด้กัน FC ทั้งชายเชิงเทราเด้ บ่เห็นเราเจอเฮือซุมื้อเนี่ย เราวัดได้นั่นได้นี่มาฝากอยู่ตอนนั้นเนาะ ว่าอยากมาเห็นอุ๋งอิ๋ง เป็นอะไรที่ แปลกหมดเลยวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเข้ามาพร้อมกันเลย ประสบการณ์วิ่งแจก
แต่ได้ของดีเต็มหน้ารถอยู่นี่กันย้อนอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้อง
ว่าจะพูดแบบ บอกเคยคิดว่าสิได้ก็ได้
อืม
บ่เคยคิดว่าสิมีก็มี แต่ว่าเป็นสมบัติเก่าที่เขาเจ้าว่าผู้มีความเชื่อ มาพร้อมกันจะพัดเจ้านางเข้ามาว่าจิ
อืม
ตอนนั้นเนาะ
ห้องพ่อยุทธตั้งแต่ชาติเก่าบ่เพิ่นเลยเอามาให้ เพิ่นเบิ่งพ่อยุทธไว้ว่า ปุโรหิตเคียงข้างเจ้านางน้อยบ่
บาด บ่เห็นหยังบ่มีหยังกินเนาะ
แห่งเมืองขุขันธ์ศรีสะเกษอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
น้องก็ว่าแล้ว แต่ว่าก็คือแต่ตอน
มันก็คืออีหลีเด้ล่ะ มีแต่ของดีเนาะ
ดีแล้ว หกจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อเฮียน โรงครัว ที่นอน ที่ทำงาน
อืม
จั่งไหนก็บ่มีคอมพิวเตอร์มีหยังมาแล้วจั่งนี้เนาะ ทำงานครบวงจรอยู่
ก็คอมพิวเตอร์ไปไหนนี่
อ๋อ กดอยู่นี่ว่าติ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เหี่ยออกแล้ว
สำบายดีพี่น้อง